แล้วเรื่องอะไร เออนี่ใครครับเนี่ย นะครับมิมติชนสุดสัปดาห์นะครับนี่นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นะครับนะนะพรรคกล้าธรรมบอก นะจะมีเรา ก็จะไม่มีเทาเหมือนกันนี่ครับนี่ฮะพี่อนุดิษฐ์นี่ผมก็รู้จักท่านนะเป็นคนน่ารักนะ นะครับเจอในงานเลี้ยงเอกสายไหมก็เจอนะครับในนั่งคุยกันนะครับพี่อนุดิษฐ์บอกว่า มีกล้าทำ ก็ไม่มีเทามีเราก็ไม่มีเทาเพราะนั้นพรรคกล้าทำไม่มีเทาครับ นะครับนะผมขอยืนยันเลยครับว่าพรรคกล้าทำไม่มีคนสีเทาครับนี่พี่อนุดิษฐ์แกพูดเองนะ นะครับนะนะครับนะครับแกกล้าสาบานเลยครับพรรคกล้าทำไม่มีคนสีเทาไม่มีเจ้าของเว็บพนันไม่มีต้องผู้ต้องหาคดีเว็บพนันนะครับไม่มีอะไรครับพรรคเราไม่มี พรรคเราไม่มีเทานะครับเราอย่าไปบอกว่าพรรคเขามีนะพอบอกปุ๊บไปเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความพะเยา นะครับนะหรือไม่ก็จะแจ้งความอะไรศรีศรีสะเกษอาสุรินทร์เพราะอะไรพรรคเราห้ามวิจารณ์ไม่ใช่นะครับผมเชื่อว่าผู้กองธรรมนัสวิจารณ์ได้แกคงไม่แจ้งความที่พะเยากับสุไหงโกลกอ่ะอืมนะแกใจกว้างไม่เหมือนอินฟูบางคน พอใครตั้งคำถามว่าเทาหรือเปล่าอ่า เดี๋ยวผมจะไปฟ้องคุณที่ศรีสะเกษเพราะว่าอันนั้นเขาบอกห้ามถาม นะคนดีห้ามถามอย่าถามคนดีอย่าสงสัยอย่าตรวจสอบคนดีตรวจสอบไม่ได้ อันนี้อันนี้ผมนี่ครับท่านนาวาอากาศอากาศเอกอนุดิษฐ์ นะ เนี่ยท่านบอกเลยครับ มีกล้าทำไม่มีเทา นะครับนะเพราะฉะนั้นใครจะเลือกพรรคกล้าทำก็เลือกได้เลยเพราะว่าพี่อนุดิษฐ์แกพูดชัดครับ มีกล้าทำไม่มีเทานะครับเข้าใจนะจุกรู นะครับเนี่ยผมบอกแล้วเป็นธรรมกับทุกพรรคอะนะครับผลงานพี่ธรรมนัสก็เยอะอาจารย์แหม่มก็เยอะดูเนี่ยช่วยนั่นช่วยนี่ นะอาจารย์แหม่มก็ช่วยเรื่องครูนี่ครูนะครับ ผู้กองธรรมนัสก็หลายเรื่องนะผักตบชวาอะไรต่างๆผลงานแกก็มีเราต้องให้ความเป็นธรรมอย่างผมมาจัดรายการต้องให้ความเป็นธรรมทุกพรรค นะครับนะส่วนท่านจะเลือกพรรคไหนก็แล้วแต่นะ นะผมเนี่ยครับนี่ก็ขอยืนยันนะครับ กล้าทำประกาศนะพรรคเราไม่มีเทา เลือกกล้าทำพรรคเราไม่มีเทานะครับนะทุกพรรคไม่มีเทาแล้วครับ นะครับไม่มีเทาเลยนะครับนะถ้าใครบอกว่าพรรคเรามีเทาครับเอาหลักฐานมาครับนี่คำพูดยอดฮิตในยุคปัจจุบันทั้งอินฟลูเอนเซอร์ทั้งนักการเมืองทั้งข้าราชการตำรวจ ใครว่าเราเทาเอาหลักฐานมาครับ นะจนประชาชนบอกว่าเออจะไปเอาหลักฐานอะไรล่ะคุณใช้นอมินีหมดอะ แบบอ่าบิ๊กโจ๊กบอกอะมีตำรวจบางคนอะ มีผู้กำกับบางนายเนี่ยใช้บัญชีม้า เก็บเงินผิดกฎหมายสีเทานะพี่โจ๊กแกพูดนะผมไม่ได้พูด ก็ก็ขนาดตำรวจบางนายพี่โจ๊กยังบอกเลยก็ใช้แต่บัญชีม้า มันจะเอาหลักฐานอะไรจะไปถึงผู้กำกับอ่ะไปถึงผู้การไปถึงผู้บัญชาการมันจะไปถึงนะขนาดผู้กำกับนะครับพี่โจ๊กบอกว่าบางคนบางนายนะก็ใช้บัญชีม้ารับเงินผิดกฎหมายอ่ะนี่พี่โจ๊กแกพูดนะ นะครับนี่ผมก็เอาสิ่งที่พี่โจ๊กมาพูดเราก็ไม่รู้เรื่องจริงหรือเท็จนะเพราะฉะนั้นอินฟูเนี่ย มันจะมีบัญชีตัวเองแหละหลักฐานจะไปถึงมันเนี่ยมันใช้นอมินีหมดมูลนิธิก็ชื่อคนอื่น บ้านก็ชื่อคนอื่นรถก็ชื่อคนอื่นสลากก็ชื่อคนอื่นบริษัทห้างร้านชื่อคนอื่นแล้วมันจะไปหาหลักฐานอะไรเพราะฉะนั้นเวลาใครใครไปตั้งคำถามเอาหลักฐานมานะถ้าไม่มีต้องรับผิดชอบนะแน่ เดี๋ยวก็ฟ้องหมิ่นประมาทนะเอาไกลๆนะเอาที่ไหนเดีย ไปฟ้องที่นู่นเลยไหม พนมเปญเลย นะไปฟ้องนู่นศรีสะเกษสุรินทร์นะครับนะไปไกลๆเลยสระแก้วนู่นนะจะได้ลำบากต่อไปจะได้ไม่ต้องมาตั้งคำถามอีก อย่านะพวกนี้ชอบตั้งคำถามพุทธะเนี่ยแกก็ตั้งคำถามไปเยอะนะ นะครับเมื่อคืนนี้คุยกับนัท คนสนิทของคุณพุทธะก็บอกพุทธะแกตั้งคำถามนะ นะมีอินฟูอินเอ่ออินฟูคนหนึ่ง นะไปไถเงินตำรวจเดือนละห้าแสน นะครับแกก็ไม่กล้าบอกชื่อแต่ว่าเป็นที่รู้กันว่าใคร นะพลตำรวจเอกวินัยทองสองแกก็บอกมีอินฟูคนหนึ่งเนี่ยเนี่ยส่งไลน์ไปไถตังเดือนละห้าแสน นะครับเดือนละห้าแสนพุทธะก็รู้ผมก็รู้ผมก็โทรไปถามตำรวจแล้วก็รู้แล้วเป็นใคร นะแต่จะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือ แอล จี บี ที คิว ผมไม่บอกหรอกแต่เขารู้กันทั้งวงการเขารู้กันหมด นะฮะเขาบอกว่าอินฟูเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยผู้ชายผู้หญิงหรือ แอล จี บี ที คิว เนี่ยเขาไม่ได้ทำครั้งแรก เขาทำมานานแล้วตำรวจเขารู้กันหมด นะพุทธะก็รู้แต่ไม่กล้าบอกเขาบอกปุ๊บเป็นไงฟ้องหมิ่นประมาทเพราะว่าไอ้คนดีพวกนี้พวกอินฟูเนี่ยพวกสายช่วย ต่อหน้าก็สายช่วยลับหลังก็สายเทามันเยอะ นะครับนะแต่ผมไม่บอกว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงนะหรือ แอล จี บี ที คิว เพราะอะไรพอบอกปุ๊บเป็นไง เดี๋ยวไปเจอกันที่ศรีสะเกษบ้างเจอกันที่นราธิวาสบ้างคือคนพวกนี้แปลกนะเวลามันจะฟ้องหมิ่นประมาทนะมันต้องสร้างความยากลำบากเสียค่ารถเสียค่าทนาย นะเออจนสุดท้ายต้องพนมมือไหว้นะครับนี่มันเป็นอย่างนี้นะครับผู้คนดีฮะ วิจารณ์ไม่ได้